สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโต้ง ยูไนเต็ด อินไซต์ วันนี้ผมก็มีข่าวสารจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฝากเพื่อนๆ แฟนผีแดงกันนะครับ เริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ ประตูของคริสเตียโน โรนัลโดในเกมเจอกับไบรตัน ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง รางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ของศึกพรีเมียร์ลีก โดยในนัดที่เจอกับไบรตันนั้น คริสเตียโน โรนัลโด เป็นผู้ยิงประตูให้ปีศาจแดงขึ้นนำก่อนที่จะชนะไบรตันไปได้ สองประตูต่อศูนย์ ซึ่งระยะหลังๆมา คริสเตียโน โรนัลโดทำประตูไม่ค่อยได้ โดยที่ผมไม่แน่ใจว่า คริสเตียโน โรนัลโด ฟอร์มหลุด หรือเป็นเพราะอายุที่มากขึ้น และต้องเล่นเกมกลางสัปดาห์กับเกมสุดสัปดาห์ติดๆกัน ทำให้สภาพร่างกายล้าหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าให้ผมเดา น่าจะเป็นเพราะอายุที่มากขึ้น บวกกับสภาพร่างกายที่ต้องกำศึกหนัก เลยทำให้ผลงานของคริสเตียโน โรนัลโด ออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร วิธีแก้ปัญหาที่ผมอยากให้ราฟ รังนิกลองแก้ดูก็คือ ผมอยากให้ราฟ รังนิกดรอปคริสเตียโน โรนัลโดในบางเกมบ้าง เพื่อให้นักเตะได้พักเต็มที่ โดยในตอนนี้กองหน้าปีศาจแดงเหลือให้ใช้ได้เพียงไม่กี่คน หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ปล่อยอองโตนี่ มาซิยานย้ายแบบยืมตัวไปอยู่กับเซบีย่าจนสิ้นฤดูกาล ส่วนเมสันกรีนวูดนั้นก็ถูกตัดชื่อออกจากทีมแบบไม่มีกำหนด เนื่องจากคดีทำร้ายร่างกายแฟนสาวตัวเอง เอดิสัน คาวานี่เองก็ยังมีอาการบาดเจ็บ ดังนั้นผมจึงอยากลองให้แรชฟอร์ดหรือเอแลงกามายืนเป็นกองหน้าแทน หรือจะเล่นเป็นฟอร์ไนน์ก็ได้ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการเล่นของทีมที่รังนิกได้ติดตั้งให้กับลูกทีมด้วยนะครับ ตอนนี้ปัญหาที่ราฟ รังนิกเจอก็คือปัญหาการจบสกอร์ของลูกทีมนี่แหละครับ รังนิกกับลูกทีมต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้ เพราะกีฬาฟุตบอลแพ้ชนะวัดกันที่จำนวนประตู ใครทำประตูได้เยอะกว่าก็ชนะไป อย่างน่าเกลียดสุดๆ ก็ต้องชนะให้ได้อย่างน้อย หนึ่งประตูต่อศูนย์ เวลาเจอกับทีมเล็กๆ เพื่อที่จะได้ลุ้นท็อปโฟร์ และได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารและความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆ ที่ผมได้นำมาฝากเพื่อนๆ แฟนปีศาจแดงกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด